คาถาขับผี ทำน้ำมนต์รดคนถูกผีเข้า หรือถูกของ ก็จะหายวิเศษดีนักแล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา เวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ นะขะโมไล่ พุทธไปทาจาก ยะสูญหายบัดนี้ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิทธิ สมุหคติ สมุหคตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหคโต ปฐวีเตโช อาโปธาตุ สวาหะ สวาหาย